ไม้ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าถ้าบานแบบเยอะๆเนี่ยสวยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาถ่ายทำคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะจะพาน้องไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้นะคะ วันนี้คุณพ่อจะพาคุณแม่ไปถ่ายรูปนะคะ ก็ ปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาก แต่ว่าตั้งแต่ท้องนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะคะ ก็มาอัดคลิปเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปแบบโอ้ 4-5 เดือนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะมาทำคลิปนะคะสั้นๆนะคะ แล้วก็วิวสวยๆของสวนดอกไม้นะคะ ก็จะไปที่ไหนยังไงก็รอติดตามนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ก็คุณแม่ก็ต้องแวะส่งของก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือให้คุณพ่อไปส่งของอยู่นะคะ คุณแม่ก็อยู่บนรถนะคะ ช่วงนี้นะคะ แม่ก็ขายของด้วยนะคะสำหรับ ลูกค้าคนไหนที่อยากได้เสื้อผ้าสวยๆก็อุดหนุนได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าแท็กเป้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อไปส่งอยู่นะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ได้ส้มมากินด้วยนะคะ วิตามินซีค่ะบำรุงคุณแม่ อร่อยมาก เปรี้ยวมากค่ะ นี่ใส่ถุงอย่างนี้มาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะ เรากำลังมาจอดรถนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจอดรถเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ ก็ยังไม่เคยมาก็ต้อง ตะเวนไปดูนะคะว่าตรงไหนยังไงนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมาเลยนะคะ ตรงนี้ ป๊าป๊าพร้อมแล้วนะคะป๊าเตรียมกล้องนะคะ อากาศมันทำให้มันดูแบบบรรยากาศสวยงามนะคะ อากาศดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ทุกคนนะ ช่วงแบบดึกๆนะคะ แล้วก็ตอนเช้าคือหนาวเลยนะคะ ต้องใส่แบบเสื้อหนาวอุ่นๆนะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่ในสวนนะคะ ดอกม่วงสวยมากเลยนะคะ เป็นทางเข้า ก็จะเป็นแบบดอกไม้ตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าถ้าบานแบบเยอะๆเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ดอกตัวเนี้ยก็สวยมากเลย อยู่ที่สวนทุ่งสีชมพูนี่นะคะ แบบนี้ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไหมได้ไป 2-3 รูปแล้วนะคะ ตอนนี้แสงกำลังได้นะคะเนาะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเข้ามาในเส้นนี้นะคะ แต่เขาน่าจะให้เข้าอยู่นะคะ แต่ว่าต้องรีบถ่ายรีบออกไปนะคะ สีขาวมาถ่ายเนี่ยมันจะสวยเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปมุมอื่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็พามาดูทุ่งดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากนะคะ รูปภาพสวยๆพ่อแม่ลูกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้วิวเกาหลีสวยๆก็ไปถ่ายรูปสวยๆมาอวดกันนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ안녕.